แต่สภามาเนี่ยเราไม่ได้ fix ค่าเงินนะเพราะฉะนั้นเนี่ย flow ที่จะไหลออกไปเนี่ยนะครับมันจะถูก adjust ด้วยตัวค่าเงินบาทที่มัน flexible อยู่ ก็ไม่รู้ว่าจะขายด้วยอะไรถ้าเศรษฐกิจไทยเริ่มฟื้นตัวถ้ากำไรบริษัทเราดี อย่างเงี้ย ก็เหมือนเราซื้อหุ้นเราซื้อผลประกอบการดีใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ไม่แปลกที่ฝรั่งจะต้องกลับมาซื้อบ้านเรา เพราะฉะนั้นจะไหลออกไปทำไม <laughs> เพราะยังไม่ได้เข้าเลยคือเข้ามาน้อยมากคือไม่รู้จะไหลออกไปทำไมแล้วจริงๆเรื่องของ QE เรื่องนี้มันเป็นเรื่องของอเมริกานะครับไม่ใช่เรื่องของไทย
คุณทรงกลดพูดถึง FundFlow หลายรอบขอฟังชัดหน่อยครับว่าเดิมที่เรากลัวกันว่าเดี๋ยวเถอะเฟดขึ้นดอกเบี้ยหรือเริ่มขึ้นดอกเบี้ยเมื่อไหร่ FundFlow ที่เราเห็นไหลเข้ามาเดี๋ยวต้องชะงักเผลอๆไหลกลับด้วยซ้ำไป คุณทรงกลดมีมุมมองต่อ FundFlow ต่างชาติอย่างไรจากนี้ไปยังจะไหลเข้าต่อไหมเพราะหวังว่าถ้าท่องเที่ยวฟื้นตลาดหุ้นไทยมาแน่หรือยังไงก็แล้วแต่ถ้าเฟดขึ้นดอกเบี้ยรอบแรกยังไงต้องแผ่วและต้องนะย้อนกลับไปทางนู้นก่อนมองทิศทาง FundFlow ไหลเข้าตลาดหุ้นบ้านเรายังไงบ้างครับคุณทรงกลดครับ
ผมมองทิศทาง FundFlow ไหลเข้าต่อเนื่องฮะถึงแม้ว่าเฟดจะขึ้นดอกเบี้ย คือปกติแล้วเนี่ยถ้าเฟดขึ้นดอกเบี้ยบางคนอาจจะบอกว่าโอ้โหเงินมันจะต้องเพราะว่าดอกเบี้ยของดอลลาร์มันสูงกว่าบาท แต่ว่าตอนนี้ยังไม่สูงกว่าบาทนะครับมันอยู่แค่สมมติว่าเขาอยู่ที่0เราอยู่ที่ 0.5 เขาขึ้นมา 0.25 ก็ยังไม่ถึงเรา เขาต้องขึ้นประมาณสัก 2-3 ครั้งมันถึงจะถึงเราแต่มันไม่เหมือนในอดีตที่ผ่านมาครับ อดีตที่ผ่านมาเนี่ย เราไม่มีตัว adjust เลยก็คือค่าเงินเราถูก fix ไว้ แต่รอบนี้จะเห็นว่า ค่าเงินตั้งแต่สภามาเนี่ยเราไม่ได้ fix ค่าเงินนะเพราะฉะนั้นเนี่ย flow ที่จะไหลออกไปเนี่ยนะครับมันจะถูก adjust ด้วยตัวค่าเงินบาทที่มัน flexible อยู่ ฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าโอเคค่าเงินดอลลาร์มันอาจจะแข็งแต่ค่าเงินบาทมันจะอ่อน มันอาจจะอ่อนระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าคำว่าค่าเงินบาทจะอ่อนเนี่ย มันจะทำให้คนที่มีหนี้ที่เป็น US ดอลลาร์เนี่ยเขาจะมีหนี้ที่สูงขึ้น บน US ดอลลาร์นี่ต่อไปฮะแต่ว่ามาวันนี้ประเทศไทยเป็นประเทศที่บอกว่าหนี้ต่างประเทศน้อยต่ำ เมื่อเทียบกับอดีตที่ผ่านมาเขาทุกคนกลัวกู้ต่างประเทศกันหมดเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ย position ของการที่มีหนี้ต่างประเทศเยอะๆมันไม่ได้เหมือนปีเหมือนต้มยำกุ้งเหมือนอะไรพวกนั้นแล้ว ต้มยำกุ้งนี่เราอยู่นี่หนี้ต่างประเทศนะหนี้ต่างประเทศที่เป็น US ดอลลาร์มีประมาณ 70 กว่าเปอร์เซ็นต์ของ GDP ตอนนี้มันเหลือแค่ประมาณครึ่งหนึ่งประมาณสัก 20-30 กว่าเปอร์เซ็นต์แถวๆนี้ซึ่งก็ถือไม่ได้สูงมากดังนั้นก็ถือว่ามันรับได้กับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในข้างหน้า ดังนั้นบอกว่าถ้าเกิดว่าเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยเราต้องขึ้นดอกเบี้ยตามแล้วก็จะทำให้เราโอ้เรายิ่งเศรษฐกิจยังไม่ดีอยู่แล้วจะรีบขึ้นดอกเบี้ยก็จะไปทำให้กระทบต่อต้นทุนการ งานเงินต้นทุนการผลิตอะไรเพิ่มขึ้นผมคิดว่าอันนั้นคงไม่ใช่นะครับแล้วก็ฝรั่งอย่างที่ผมว่าวันนี้ position ของฝรั่ง foreign holding เนี่ย มันลงมาต่ำสุดที่ประมาณสัก 25-26% ของ market cap เลยนะ ต่ำมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ย เขาขายมาเป็น 900,000 กว่าล้านเนี่ยซื้อกลับเนี่ยไม่ถึงแสนล้านเลยนะครับก็ถือว่าน้อยมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ก็ไม่รู้ว่าจะขายด้วยอะไรถ้าเศรษฐกิจไทยเริ่มฟื้นตัวถ้ากำไรบริษัทเราดี อย่างเงี้ย ก็เหมือนเราซื้อหุ้นเราซื้อผลประกอบการดีใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ไม่แปลกที่ฝรั่งจะต้องกลับมาซื้อบ้านเรา เพราะว่าบ้านเรามันถูกเมื่อเทียบกับต่างประเทศเชื่อไหมดอกเบี้ยบ้านเรา 0.25 นโยบายเนี่ยต่างประเทศเขาในอินโดนี่4นะครับ อินโดฟิลิปปินส์พวกนี้สูงกว่าเราหมดเลยอยู่ประมาณไม่ต่ำกว่า 2% นั้นจริงๆแล้วถ้ามันดอกเบี้ยเขาสูงอยู่แล้วมันเขาก็มีประโยชน์ ดอกเบี้ยที่ต่ำต่างหากมันจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจก็เหมือนตอนที่เราเจอวิกฤตแต่ละครั้งอ่ะยิ่งดอกเบี้ยต่ำก็คือการกระตุ้นเศรษฐกิจนั้นเนี่ยเศรษฐกิจมันจะกระตุ้นมันก็จะดีขึ้นไปเรื่อยๆนี่คือมองเป็นผลบวกมากกว่า
อืม
คือผมไม่ได้มองเรื่อง flow
คุณทรงกลด
สุดท้าย flow มันจะอยู่ที่ fundamental
ครับ
มันไม่ได้อยู่ที่ว่าจะโยกไปโยกมาแบบว่าโอ๊ยจะให้
ครับ
return ที่ดีกว่าในแง่ของอัตราดอกเบี้ย อย่างเดียวมันไม่ใช่ครับ
ครับ
เราต้องซื้อบน fundamental แต่ตัวที่มัน adjust คือค่าเงินครับค่าเงินจะเป็นตัวที่เขาจะต้องบริหารความเสี่ยง
ครับ ครับ
การซื้อข้ามเอาเงินโยกไปโยกมาเนี่ยค่าเงินจะมีผลมากครับ
คุณทรงกลด ครับ คิดว่า FundFlow จากต่างชาติน่าจะยังไหลเข้าต่อในตลาดหุ้นไทยแม้ว่าเฟดจะเริ่มขึ้นดอกเบี้ยตั้งแต่มีนาคมนี้ก็ตามอย่างนั้นแหละครับคุณทรงกลด
นั่งไหลเข้าต่อ ใช่ครับ ใช่ครับเพราะอย่างที่บอกว่า FundFlow เนี่ยโอเคมันเป็นส่วน และที่บอกด้วยนะครับว่าครั้งนี้ flow เนี่ย ยังไม่ได้ไหลเข้ามาในภูมิภาคแบบเหมือนในอดีตที่ผ่านมาด้วย เพราะฉะนั้นจะไหลออกไปทำไม <laughs> เพราะยังไม่ได้เข้าเลยคือเข้ามาน้อยมากคือไม่รู้จะไหลออกไปทำไมแล้วจริงๆเรื่องของ QE เรื่องนี้มันเป็นเรื่องของอเมริกานะครับไม่ใช่เรื่องของไทย ไม่ใช่เรื่องของฝั่งนี้
อืม
เศรษฐกิจมันจะเขาเรียกว่ามันจะ decoupling ก็คือมันจะแยกส่วนเลย ไทยก็คือไทยอเมริกาก็คืออเมริกาและส่วนบ้านเราส่วนใหญ่ก็จะไปเทียบกับพอดาวโจนส์ลงเราจะลงตามทุกที <laughs> คือนึกออกไหม คือบางทีบางครั้งมันจะ decoupling ก็คือมันจะสวนกันเลยมันจะสวนกันเลยถ้าเศรษฐกิจไทยแข็งแรงจริงๆแบบนี้นะแล้วท่องเที่ยวเรามาจริงๆนะผมว่า
ครับ
อะไรก็ฉุดไม่อยู่เพราะว่าท่องเที่ยวมันแบบ 15-20% ของ
ครับ
GDP เนี่ยโอ้โห มันจะกลับมาแบบ อย่างดีเลยแล้วอย่างที่เห็นนะครับว่ากำไรบริษัททะเบียนถึงแม้เราไม่มีท่องเที่ยวนะกำไรบริษัททะเบียนก็ยังโตอยู่แล้ว โตกว่าปีก่อนโควิดอีกอ่ะผมก็ไม่ได้อยากจะเชื่อเหมือนกันแต่เป็นตัวเลขที่มัน exact จริงๆมีความข้อมูลจริงๆซึ่งผมก็ มันก็เป็นไปตามนี้จริงๆ
ครับ ครับงั้นผมขอย้อนไปหน่อยนะเมื่อคืนน่ะเขามีการเปิดเผยเฟด Minutes
ครับ
รายงานผลการประชุม นัดล่าสุดของเฟดนะครับเมื่อช่วงสัปดาห์2สัปดาห์ก่อนน่ะ
ครับ
นะครับนะมีสัญญาณอะไรไหมที่หลายคนกังวลว่าสงสัยมีนาคมเนี้ยจัดหนักแหงเลยแล้วจากนั้นสงสัยน่าจะขึ้นดอกเบี้ยต่อเนื่องแน่ๆเลยนะมีอะไรในเฟด Minutes ที่คุณทรงกลดเห็นแล้วเนี่ยโล่งใจเบาใจมีบ้างไหมครับที่ประกาศรายละเอียดออกมาเมื่อคืนครับคุณทรงกลด
คือมีตรงที่ว่าเขาไม่ได้พูดเรื่องของการ magnitude ในการขึ้น
อืม
คนข้างนอกตลาดจะบอกว่าเพิ่ม 0.25% บ้างเพิ่ม 0.5 เลยครั้งแรกเนี่ยโอ้โหแบบคืออันเนี้ยจริงๆในประชุมที่ประชุมเฟดไม่ได้
0.5
discuss กันเรื่องนี้เลยไม่ได้ discuss แค่เพียงแต่บอกว่าโอเคขึ้น3ครั้งปีนี้เหมือนเดิมไม่ได้เปลี่ยน
อืม
และอีกอันนึงก็คือเรื่องของการถอด QE ไม่ได้ถอดเลยทันทีเหมือนกัน
ครับ
ไม่ใช่ว่าเดือนสิ้นเดือนมีนาปุ๊บถอดปั๊บก็ไม่ได้อย่างนั้น แต่มีอันนึงที่เฟดพูดก็คือว่า QE อาจจะถอดด้วยตัวมันเองอัตโนมัติเพราะว่า QE เป็นการซื้อพันธบัตรมา ซื้อพันธบัตรมาก็จะมีอายุใช่ไหมครับอายุ2ปี3ปี5ปี10ปี ที่ผ่านมา QE 1 2 3นะส่วนใหญ่เขาจะมี reinvestment พอมันจะหมดอายุก็ซื้อใหม่ reinvestment ต่อ แต่รอบเนี้ยเขาอาจจะไม่ reinvestment ก็คือจะปล่อยให้มันหมดอายุไป เหมือนกับว่าเป็นการลดไป QE ไปในตัวของมันเองถอด QE ไปในตัวเองของมันเพราะมันทุกคนกลัวว่าโอ้โหมันจะเบิดบับเบิ้ลมันจะเกิดอะไรต่างๆซึ่งผมคิดว่าอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของความผ่อนคลาย ที่จะทำให้คนไม่ได้ตรึงมากตึงมากนะครับเราจะสังเกตว่าถ้ายิ่ง
อืม ครับ
QE ลงไปก็คือมันเป็นการลดสภาพคล่องในตลาดการดึง QE ออก มันจะทำให้ liquidity ในตลาดหายไปโดยเฉพาะในกลุ่มที่ commodity อาจจะต้องระวังตรงนั้น
อืม
เพราะว่าส่วนใหญ่หุ้นที่จะไปเล่นคริปโตไปเล่น
ครับ
QE ที่ออกมามันไปเล่นตลาด finance ตลาด future เยอะตลาด derivative พวกตลาดน้ำมันตลาดน้ำ commodity ตลาดคริปโตอะไรพวกนี้มันพวกนี้ไม่แน่นะครับ เพราะเงินพวกนี้มันมีต้นทุนที่ต่ำ เขาเอาไปซื้อ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันถูกถอดออกไปอ่ะมันก็จะทำให้ liquidity หายไปด้วยมันจะทำให้เงินเฟ้อไปกดเงินเฟ้อลงมา
อืม ครับ ครับ โอเค
ตามมาด้วยเหมือนกัน
ครับ ดังนั้นจากเฟด Minutes ล่าสุดเนี่ยความกังวลที่ว่าเฟดสงสัยจะใช้ยาแรงมากๆหรือจะมีการขึ้นดอกเบี้ยอย่างต่อเนื่อง7-8ครั้งเนี่ยความกังวลตรงนั้นผ่อนคลายลงมาใช่ไหมครับคุณทรงกลด
ผ่อนคลายลงมา
อืม
แต่ก็มีบางคนที่ยังพูดว่า ที่ยังบอกว่าจะเกิด เหมือนกับจะเกิดปัญหามากกว่าที่จะเกิดผลลบมากกว่าผลบวกเวลาเฟดขึ้นดอกเบี้ย ก็ยังมีการพูดตรงนั้นอยู่เหมือนกัน
อืม ครับ
นะมันยังมีอยู่เหมือนกันนะครับ
นะ เอา ครับนะอันนี้เป็นความกังวลที่กดดัน <chuckles> นักลงทุนทั่วโลกมาโดยตลอดว่าถ้าเฟดใช้ยาแรงสงสัยตลาดหุ้นมีย่อนะมีกระทบมีกระเทือนนะครับ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ ครับ
Basic to Digital Assets โดยท่านอาจารย์แชมป์คุณพงษ์พัฒน์ค้ำชูนะครับ รอบสดจะเกิดขึ้นในวันเสาร์ที่ 29 กุมภาพันธ์ ตั้งแต่ 9 นาฬิกาเป็นต้นไป สนใจเชิญครับ LINE ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus MONEYPLUS Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับ เนื่องจากเดือนนี้เป็นเดือนแห่งความรักครับ ท่านที่สนใจทั้งคอร์สใหม่และอยากจะไปชมย้อนหลังคอร์สเดิม ก็สามารถติดต่อทางแอดมินด้วย จะมีราคาพิเศษให้นะครับ